สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมขอต้อนรับสู่เกม spellbreak ครับ คือเกมนี้เป็นเกมที่ไม่นึกว่ามันจะมีและแม่งมันมากทุกคนมันคือเกมที่เป็นเกม Battle Royale ที่เหมือน PUBG เหมือนอะไรพวกนี้ แต่ว่า เขาจะเอาธีมของนักเวทมาเป็นตัวหลักในการของการเล่นเกมนี้ ซึ่งอาวุธของเรานะครับผมก็สามารถเลือกได้เลยว่าเราจะเล่นสายไหน อันนี้เป็นอาวุธที่ติดตัวมากับเราตั้งแต่ แรกเลยก็จะมีเป็นแบบสายฟ้าน้ำแข็ง สายไฟสายดินนะครับผมสายลมแล้วก็สายพิษอันนี้ผมจะตอนนี้ผมจะเล่นสายนักเวทสายอะไรว่า สายน้ำแข็งแล้วกันนะครับผม ซึ่งแม่งมันมากจริงทุกคน คือถ้าสมมติว่า เราเล่นสายนี้ใช่ไหมเราผมลองเล่นไปอีกสายแล้วก็เล่นคู่กับสายดินนะโอ้โหแม่ง skill แม่งแรงมาก ผมเล่นเกมนี้ผมลองเล่นให้ดูแล้วกันนะครับ Spellbreak ก็จะบอกก่อนว่าคือก็เพิ่งเริ่มเล่นเนาะอาจจะยังเล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่แต่ก็จะพยายามเล่นให้ดีที่สุดแล้วกันนะครับผมไม่รู้ว่าจะได้ที่เท่าไหร่เพราะตาที่แล้วแม่งหลุดไปก่อนเว้ยก็เลยเล่นไม่จบแต่มันมากรู้แค่ว่ามันมากก็เลยอยากจะให้ทุกคนแบบว่าลองมาเล่นกันอันนี้มันเป็นเกมฟรีนะครับผมก็อันนี้จะรอคนเข้ามาก่อน มี skill มากมายหลากหลายรูปแบบ มีเป็นอย่างนี้ด้วยเหรอเพิ่งเห็น นี้ แช่แข็งได้ skill ดีมาก skill มันมากจริง อันนี้เลือกเกิดนะครับว่าเราจะเลือกเกิดตรงไหน ผมไปลงไหนดีล่ะ ผมลงนี้ก็ได้ มันมีไอ้ตรงเนี้ยมันสามารถทำให้แบบว่า เพิ่มเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนแบบเสกของอะครับประมาณแบบ AirDrop อารมณ์ประมาณ AirDrop ผมลงตรงนี้นะ โอ้โห คนเต็มเลย มีสิทธิ์ตายสูงมากครับคน ขอเล็งสักครู่นะ ลงนี้ดีกว่า น่าจะ work อยู่ ลงตรงกลางเลยครับ ลงตรงกลางจะมีของเยอะอยู่นะ หรือเขาไปลงที่อื่นกันวะ ผมลงตรงนี้แหละ นี่มาถึงปุ๊บเราเรียกเลย เราสามารถเรียกได้เลยนะครับ พอเรียกเสร็จปุ๊บเนี่ยของมันจะมาใช่ไหม เราก็เก็บของดีๆ ก็ใช้เป็น AirDrop ได้เลย สักครู่สักครู่ เนี่ยของทองมันก็จะมีของพวกทองใช่ปะล่ะ ถ้าของทองก็จะดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นมองเห็นตัวละครคนอื่น อันนี้น่าจะอัปเกรดครับ ใช่ เป็นอาการอัปเกรด Spell Cast เขาเรียกว่า Spell เร็วขึ้น ก็ต้องหาของครับ เพราะว่าอย่างที่บอกเลย เกมนี้มันก็ต้อง เน้นในเรื่องของนิดนึง อันนี้ก็เป็นขวดเลือดยานะ เก็บไปด้วยก็ได้ ยิ่งเราของเยอะเท่าไหร่เราก็ยิ่งตีแรงเท่านั้นครับ นี่เก็บของ ขวดเลือดยาอย่างดี หาเกาะแป๊บ หาอุปกรณ์แป๊บ ดูสำรวจดูก่อนว่าแถวนี้มีคนหรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นเกาะยาหมดเลยวะ ของไม่ค่อยมีเลยวะทุกคน ดูนี้ดีกว่า ดูนู้นดีกว่า อันนู้นน่าจะ work กว่า ค่อยๆหานะครับ ของไม่ต้องรีบ นี่เราก็เรียกของตรงนี้แหละเพื่อจะได้ของดีๆ เฮ้ย มันมีคน active ว่ะ ใครมันมา active วะ อ้าว อันนี้ผมได้ ไอ้นี่มา spell ดินมา แล้วก็ได้ spell cast นะครับผม อันนี้เราอยู่ในวงนะ เราดูตามแผนที่ได้เลย อันนี้ตอนนี้เราอยู่ในวงนะครับผม อุ้ยอัปเกรดได้ อันนี้ได้ spell ดีขึ้น โอเค เก็บของครับผม มีของไว้ มากเท่าไหร่ยิ่งดีเท่านั้น ยังไม่เจอคนเลยวะ ผมว่าใช่แหละตรงเนี้ย ต้องบวกกันมันมาก แจมดีกว่าแจมดีกว่า เอาว่ะ เอาว่ะ อาจจะมั่วไปสักนิดนึงครับ สวย อันนี้สวยกว่า อันนี้ดีกว่า Epic Chest ว่ะ Epic Chest ว่ะ ผมก็ต้อง fight นิดนึงนะ ของเราแรงกว่าครับ สวย เรียบเก็บเรียบ อันนี้ได้มานาเพิ่มขึ้น อันนี้ได้ speed เก็บของก่อนนะครับ ไม่ต้องรีบ spell ได้ของมาเพิ่ม แล้วก็ปั๊มยาได้ ผมไปเก็บของตรงนั้นเมื่อกี้ก่อน มันมากทุกคนต้องลองจริงว่ะต้องลองเองครับ อันนี้อัปเกรดได้ อือฮึ เราก็จะใช้ focus mana ได้ดีขึ้นอันนี้ Last Shard Armor ที่ดีขึ้น อันนี้ของแทบจะ full แล้วนะจริงๆตอนนี้ก็เริ่ม full แล้ว เกมนี้ full ง่ายมากทุกคนของมันจะเป็นแบบดีสุดก็คือสีทอง อันนี้เราสามารถบินได้ด้วย เจ๋งอยู่ เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าว เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวอะไรวะ ต้องพูดว่าอะไรวะเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าว10 แก้ว ต้องหาไปเรื่อยๆครับของ ได้ของทองก็คือของทองก็คือดีกว่าไม่ใช่ของส้มไม่ใช่ของทอง เราก็หาตีที่มันบวกกันอยู่แล้วก็ไปแจมกับเขา แม่งมันมาก นี่บินไกลๆบินยาวๆเลยนะครับ สบายมาก อันนี้คือเข้าวงแล้วอันนี้อยู่ในวงแล้วทุกคน New Skill Trundra นะครับผม ผมกดผิดไม่ใช่เลยหรอก อันนี้ของเต็มเลยอ่ะ มีของทองด้วย Legendary ไม่เอาไม่ค่อยดี อันนี้กันเลดไฟนะครับ แบบนี้ดีกว่าละแบบนี้ดีที่สุดละ ผมบินแบบนี้เอาไวดี จะหนีง่ายมันหนีง่าย แล้วก็ดักคนแถวนี้แหละ ฆ่าแม่ม ตัวละครผมเองนะครับผมตัวนี้ก็คือเป็นตัวผู้หญิงเนี่ยแหละเล่นพิวสุดละ เล่นแล้วมันสุด ผมว่ามันอยู่บวกกันอยู่ตรงนี้ ใช่ไหมบวกกันอยู่ตรงนั้นบวกกันอยู่นอกวง เราก็ไปแจมเลยครับรออะไรล่ะ เนี่ยเราก็ไปแจมเลยเนี่ยมันมากทุกคน ช็อก skill แม่งแรงจริง แม่งบันมันมากเราลอยสายลอยครับ สายลอยอยู่ตรงนี้ แม่งมั่วมากแต่มันจริง แต่นะปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อน ตายหนึ่ง3ดาวฆ่า3แล้วครับ ปั๊ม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 ไม่นี่ปั๊มปั๊มเกาะปั๊มเกาะ บอกอันนี้ครับ มันมาเป็นตี้เหรอวะ ตายเรียบ ตายเรียบผมฆ่าหมด <laughs> สุดยอดว่ะ นี่ผมแทบจะ MVP ของเกมแล้วเนี่ยไม่มีของดีๆเลยพวกเนี้ย เฮ้ยอันนี้ดีกว่าอันนี้ของเราดีกว่า เราได้ Legendary มาแล้ว นอกจากจะหาไอ้คาถาน้ำแข็งคาถาน้ำแข็ง Legend นะครับ ถ้าได้คาถาน้ำแข็ง Legend มาก็ดี อันนี้ขวดเลือด ขวดเลือดนี้ดีกว่าสีนี้ดีกว่า เปลี่ยนขวดเลือดนี้ด้วย วงมาแล้วนี่หว่าเชี่ยวงมาแล้วลืม บินเข้าวงเลยทุกคนไวดี ใครมันจะบวกกับผม แบบนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาไง เอาปะล่ะจะเอาปะล่ะ ปั๊มยาแป๊บนึงได้ไหมเสียเปรียบอะ ปั๊มยาแป๊บนึงทุกคน ไม่ได้นี่หว่ามันอยู่ในวงแล้ว เราเข้าวงก่อนดีกว่าครับน่าจะง่ายกว่า ดักมาในวงก็ได้ สบายๆเล่นแบบชิวๆ ไม่นึกว่าตัวเองเล่นเกมนี้จะเทพขนาดนี้ จริงกันเนี่ย ไม่เชื่อผมเหรอ เหมือนเหลือน้อยแล้ว เห็นมาก่อนเราก็ได้เปรียบ แบบนั้นทุกคน มันอยู่ไหนวะ เหลือไม่กี่คนแล้วครับ ตันด้วย สวย อัปเกรดไป ปั๊มยาก่อนทุกคนปั๊มยาก่อน ไอ้เหี้ยไม่มียา ไม่มีเกาะผมปั๊มเกาะก่อน แป๊บนะมีปะวะมันมีให้ไหมเนี่ย แม่งไม่มีเกาะให้ผมอีก <laughs> มันมาไฟท์กับผมมันไม่มีเกาะเว้ย เหลือไม่กี่คนแล้วครับเหลือแค่7คนปะเฮ้ยเหลือ2คนเหลือ1-1แล้ว แป๊บนะผมเลงก่อน ผมไม่รู้มันอยู่ไหนอะเราอยู่สูงๆไว้ดีกว่าเนาะ เราอยู่สูงๆแล้วมันจะเห็นง่ายกว่าไง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอย่าแม่งจะบินเกือบบินออกข้างนอก ผมหาก่อน แม่งอยู่ไหนวะ คือพอเล่นสาย spell แบบนี้ใช่ไหมพอเล่นสายเวทเนี้ยแม่งโคตรมันอ่ะมันแบบ มันเป็น feeling แบบ ไม่ต้องแบบยิงกันไกลๆอะไรเงี้ยถ้าผมเล่น PUBG นะผมตายหาไปแล้วเนี่ย เราวงมันบีบอีกรอบก็ได้ครับ มันก็น่าจะซุ่มดักฆ่าผมอยู่นี่แหละ ต้องดูดีๆครับ เอาละรีบเข้าวงรีบเข้าวง นี่ไงเจอแล้ว โอ้โหครั้งเดียวตายเลย ที่หนึ่งเว้ย <laughs> First place นะครับผมโอเคเอาเป็นว่าทุกคนก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ gameplay สนุกมากเกมนี้มันมากจริงอยากให้ทุกคนลองเล่นกันนะแล้วก็เล่นไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับผมอาจจะเพราะว่าผมเวลหนึ่งด้วยมั้งก็เลยชนะได้ไม่ แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรระดับมันแบบว่า เหมือนเพิ่งเริ่มเล่นแรกๆอะไรกันงี้ ทุกคนลองเล่นดูแล้วกันนะครับผมก็เกมนี้โหลดฟรีนะเข้าไปโหลดใน Steam ได้เลยนะครับผมสนุกมากไว้เจอกันใหม่ในเกมหน้าแล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตามบ๊ายบายจ้ะ